ไปเดินเข้าบ้านกันไป ไปค่ะ go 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 ทางนี้ลูกทางนี้มา มา มา เอาหมาหมาอ่าเรียกหมากลับบ้านด้วย อ่ามา มา มากลับบ้านกลับบ้าน
มีมีมี
อ่ามีมีมี go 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 เฮ้ย เฮ้ยไล่มันสิลูกเอ็ดมันสิ เอ็ดมันสิ เอ็ดมัน อืม ไปเข้าบ้าน นู้นลงทางนู้นไป ไหนไหนไหนอืม ไป อืม อืมฮะ ฮะไหนลูกไหนตรงไหนแม่คันเหรอมาแม่ดูมา ไหนไหนไหนอุ้ยยุงตอมยุงตอม อืมยุงตอมเหรอลูกหายยัง ไป ไปไป ไปหายัง วางน้ำนะ เลอะนะ เอ๊ะไปเดิน อืม อืมไปไปแม่ไปแล้วอู้เดินระวังระวังระวัง ไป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  โอ้ไป แม่เดินตามอยู่ลูกแม่เดินตามอยู่
ลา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  ลาลาลา in the morning.
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
แม่อ้อ
เหนื่อยไหมลูก
วันนี้แม่อ้อกินข้าวกับอะไร
ไม่รู้สิ โอ้ลืมซื้อนมจีนเลย
อ๋อเหรอเหรอ
บอกไปแอลลืมซื้อนมจีนนะเปล่า
นี่ไง ไอ้ลูก นี่เนี่ย เอาไปปิ้นให้มันแล้วเหอะเอาไว้อยุ่ข้างล่าง
อ่ะป้ายังบ่มา